รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
อยู่บนคอสองสามชั่วโมงอ่ะ จะทำยังไงให้มันอยู่บนผิวหนังแล้วไม่ระคายเคือง คิดเยอะ คิดมาก
มันต้องสวยอ่ะ เพราะมันมันไม่เห็นน่ะ
ต้องไปฝึกการสานใหม่ เพราะว่าที่นี่เขาเย็บเก่งมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ SACICT WAR CRAFT สงครามทำมือครับ ตอนนี้ที่เรามาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ สาม ของการรบแล้วนะครับ สงครามกำลังมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ ตามโจทย์ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชน ที่ต้องการจะเห็นผลิตภัณฑ์จักสานยุคใหม่ที่ทันสมัยและใช้งานได้จริง โดยแนวทางความคิดก็คือ Modern Simplify Home Use for Everyday และ Easy Packaging ครับ
ซึ่งกติกาการแข่งขันนั้นทั้ง ห้า ทีม จะต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ สาม ประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง จักสานกลุ่มแฟชั่น สอง จักสานกลุ่มเครื่องใช้และของตกแต่ง และ สาม จักสานในรูปแบบนวัตกรรมใหม่
ในสัปดาห์ที่แล้วแต่ละทัพของผู้เข้าแข่งขันก็ได้รับฟังคอมเมนต์จากผู้เจนทัพหรือ mentor ของเราอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ บางทัพก็ได้รับคำชมคำว้าว บางทัพก็ได้รับความเป็นห่วงว่าจะรอดหรือไม่รอด แต่ทัพที่รอดมาได้ก็รอดมาแบบน่าหนักใจเช่นเดียวกันครับ
Ranking ประจำสัปดาห์นี้ คราฟเนทีกทีมอีสานบ้านเฮาที่มาพร้อมผลงานสุดโดดเด่น ลำโพงจากกก ที่เอาผู้เจนทัพของเราถึงกับอึ้งทำให้สามารถคว้าอันดับหนึ่งเป็นทีมรุ่งได้สำเร็จ ตามมาด้วยอันดับสองทีมรอดใกล้รุ่ง อย่างเพิ่งจะคิดออก ทีมที่พลิกเกม เปลี่ยนจากแบบร่างที่ทำจริงไม่ได้ ให้กลายเป็นทำได้ จนไต่ระดับขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆส่วนทีมเจ้าตัวกลมและทีม The Emperor สองทีมที่ดูเหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์ยังสูสีกันอยู่ แต่ด้วยชิ้นงานป่านสอนนารายของทีมเจ้าตัวกลม ที่มีแนวโน้มจะทำเป็นชิ้นงานได้ดีมากกว่าทำให้ทีมนี้เป็นทีมรอดเกือบร่วงอันดับสาม ตามมาติดๆด้วยทีม The Emperor ทีมที่มีแบบร่างยังไม่ลงตัวเป็นทีมร่อแร่อันดับสี่และอันดับสุดท้ายทีมร่วงประจำสัปดาห์ คงจะหนีไม่พ้นทีมพิกุลนาคราช ที่นอกจากจะมีการเปลี่ยนผู้นำกลางคันแล้ว น้องๆในทีมยังมีความไม่เข้าใจในวัสดุและการออกแบบทำให้แบบร่างออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่
จริงๆผมดีใจกับน้องๆครับ ดีใจไม่ได้ดีใจว่าเราทำได้ดีแล้ว แต่ดีใจว่าเรามาถูกทางละ
การแก้เกมของบุโกะเหรอแน่นอนเลยคือเราก็พยายามกลับเข้ามาสู่โลกความเป็นจริงว่าเราลดให้มันน้อยลงสามารถที่จะจับต้องได้มันสามารถขายได้จริง
จะเห็นได้ว่าตอนนี้สงครามเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นได้ไม่นานแต่สถานการณ์ของทีมที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือทีมพิกุลนาคราช และด้วยสถานการณ์โควิดจึงมีการเปลี่ยนตัวผู้เสริมทัพจากแพนเค้กเป็นคุณโบวี่อัฐมาชีวนิชพันธ์
โบวี่อัฐมา นักแสดงนางแบบมากฝีมือแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ที่มีความชื่นชอบและหลงใหลในงานออกแบบดีไซน์เป็นอย่างมาก มาพร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการเป็นผู้เสริมทัพคนใหม่ ให้กับทีมพิกุลนาคราชสู้กับศึกในครั้งนี้
โบมาเสริมทัพจะพาน้องๆ คว้าชัยชนะให้ได้
และในตอนนี้SACICT WARCRAFT ก็มียอดฝีมือที่ผ่านศึกระดับโลกจะมาเสริมทักษะให้กับผู้เข้าแข่งขัน ทางรายการได้เรียนเชิญคุณศรัณย์เย็นปัญญา Creative Director จะมาทำเวิร์กช็อปเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับผู้เข้าแข่งขัน ในเรื่องมุมมองด้านศิลปะและการตลาด ว่าจะเดินควบคู่กันไปได้อย่างไร
คุณศรัณย์เย็นปัญญา เป็นศิลปินแนว conceptual design ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถให้ชิ้นงานเล่าเรื่องในตัวเองได้ การันตีด้วยผลงานรางวัลระดับโลกมากมาย
ในมุมมองคุณศรัณย์การตลาดกับการออกแบบเกี่ยวข้องกันขนาดไหนยังไงครับ
เรื่องเดียวกันเลยผมผมเชื่อในนักออกแบบที่มีหัวทางการตลาดในขณะเดียวกันผมก็เชื่อในเรื่องของนักการตลาดที่มีหัวเรื่องของความสร้างสรรค์ไง
ลองมาดูว่าทักษะแบบนี้คุณศรัณย์จะติดเขี้ยวเล็บเพิ่มให้กับทุกท่าน จะมีเวลาจำกัด สามสิบ นาทีสำหรับน้องๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานก็เก็บเกี่ยวให้เต็มที่นะครับ เชิญคุณศรัณย์ครับ
ทีนี้วันนี้ครับที่อยากจะมาแชร์กับน้องๆก็คือการเดินทางของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานหัตถกรรมของพี่ซึ่งอาวุธลับของการขายของคืออะไรครับคือสไลด์ถัดไปที่พี่กำลังจะเปิดให้ดูครับผมอันนี้เป็นสไลด์ลับที่สุดในโลกนะครับคือศาสตร์ของการเล่าเรื่องมันคือศาสตร์ของแม่ค้าออนไลน์ครับ ทีนี้ทำไมเราต้องเล่าเรื่องเพราะว่าเราต้องการ connect มันจะมีผู้ให้กับผู้รับทีนี้ถ้าเราอยากให้เขา ให้อะไรเราในกรณีนี้คือเขาอยากให้เขาซื้อของเราเราต้องให้อะไรเขาก่อนซึ่งสิ่งที่เราต้องให้เขาเนี่ยครับคือ story ควรจะเล่าเรื่องให้ได้หกอย่างข้อแรกทุกคนเล่าได้คือ who am I ฉันเป็นใครแต่ข้อสองเนี่ย why am I here เนี่ยมันคือวันนี้ฉันลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้ทำไมข้อนี้ครับยิ่งถ้าเราตอบได้ลึกแล้วมันเป็นตัวเรามากที่เท่าไหร่เนี่ยของของเราสินค้าของเราแบรนด์ของเรามันจะยิ่งน่าซื้อมากขึ้นข้อสามคือ vision story ครับ vision คือวิสัยทัศน์ของที่เราทำเนี่ยครับเราอยากให้คนเนี่ยมองมันยังไงมันกำลังจะเปลี่ยนโลกงานหัตถกรรมยังไง Pitching Story คือข้อสี่ครับในความผิดพลาดที่ได้เรียนรู้มา บทเรียนที่ฉันได้เรียนรู้ครับข้อห้าคือแล้วเมื่อฉันเชื่อแบบนี้นะครับ value in action คือ อะไรคือสิ่งที่คุณได้ลงมือทำแต่ข้อที่หกครับเป็นข้อกลเม็ดเด็ดพราย I know what you are thinking ฉันรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่ หน้าที่ของแบรนด์อย่างคือพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่คุณคิดกับตัวฉันน่ะใช่ หรือข้อสองไม่ใช่ตราบใดที่มันมีเรื่องแปะไปด้วยนะครับ มันจะเป็น value ซึ่งทำให้คนตัดสินใจฟังเราก่อน แล้วก็จดจำเราได้ ถ้าน้องๆกำลังออกแบบอะไรก็แล้วแต่ อยากจะให้ mentor หรืออยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาเชื่อเขาซื้อ เราต้องเอาเรื่องครับไปแลก ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ
โอเค
และนี่เป็นหัวใจสำคัญของทั้ง หก ข้อในการเล่าเรื่องแบรนด์สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ที่คุณศรัณย์มาเผยเคล็ดลับให้กับเราในวันนี้ครับ
ช่วงหลังจากนี้ไปแต่ละทีมจะได้ทำการพูดคุยกับคุณศรัณย์เป็นเวลา ห้า นาที เราเรียกว่า Golden Minute คุณจะต้องทำข้อสงสัยของคุณให้ลบไปให้หมด เพราะว่าภายในสัปดาห์หน้า งานของคุณจะต้องถูกสร้างขึ้นเป็นหุ่นจำลองหรือ mock up งั้นเราไปสู่ช่วง Golden Minute ครับ
สามสิบ นาทีที่หนูมีความรู้สึกว่ามันเอามาต่อยอดในการออกแบบ รู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าและตัวหนูเอง
ชอบการเรียง story ของพี่เขาค่ะว่าอย่างแรกเราต้องทำอะไรอย่างที่สองต้องทำอะไรมันมีที่มาและความเป็นมาแล้วชัดเจนในการเล่าเรื่องอันนี้รู้สึกว่าแบบชอบมากค่ะ
ปัญหาที่พี่เห็นในกลุ่มนี้คนแบบไหนที่จะเอาไม้ไผ่มาแขวนบนตัว พี่ไม่เห็น contrast นั้น
ทีมเนี้ยสำหรับนุ้ยเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ Golden Minute ที่ทั้ง ห้า ทีมจะได้ใช้เวลาลับเขี้ยวเล็บ เป็นการส่วนตัวกับคุณศรัณย์เป็นเวลา ห้า นาที ไปลุ้นกันว่าแต่ละทีมจะได้รับความรู้ใหม่มาปรับใช้กับงานยังไงได้บ้าง
คือปีมาอยากถามเรื่องการควบคุมต้นทุนการผลิตอย่างเงี้ยค่ะพี่พี่โอมีเคล็ดลับการทำเรื่องนี้ยังไงบ้างคะแบบ
ต้นทุนของงานหัตถกรรมคือเวลา ยิ่งมันห่างไกลจากสิ่งที่เขาเคยทำมากเท่าไหร่อะมันก็จะยิ่งแพงเพราะฉะนั้นส่วนตัวจะพยายามไม่ปรับปรุงอะไรจากสิ่งที่เขาเคยทำเยอะ
คือควบคุมต้นทุนต้นทุนเดิมอยู่แล้วโอเค
จบในที่เดียว
และไม่เป็นของใหม่ที่เขาไม่คุ้นเคย
จะขายด้วยตัวสไตล์อะไรเงี้ยค่ะอยากอยากจะทราบจุดยืนว่ามันสามารถที่จะไปหยุดจุดยืนในตลาดได้ตรงไหนไว้ได้บ้างคะ
จริงๆตลาดจิวเวลรี่เนี่ยมีมีหลายแบบนะครับ segment ที่เป็น fine jewelry คือใช้ของมีค่าในการทำเช่นเพชรหรือพลอยอย่างเงี้ยครับ segment นี้ไม่น่าจะใช่ การทำพิกุลนี้แน่นอนเพราะว่าตัววัสดุมันเองไม่ใช่วัสดุที่คนทั่วไปมองว่ามีค่าปัญหาที่พี่เห็นในกลุ่มนี้คือเรายังไม่เข้าใจตลาดจริงๆคนแบบไหนที่จะเอาไม้ไผ่มาแขวนบนตัว
เอาปัญหาขยะพลาสติกที่อยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับเออวัสดุไผ่
อืม
ที่เป็นเครื่องจักสานของไทยครับ
จาก message นี้ครับมันมีคนพูดแล้วมันมีคนพูดเยอะแล้วเราจะแตกต่างจากเขาได้ยังไง พี่ไม่เห็น contrast นั้นเพราะฉะนั้นถ้าถามพี่พี่คิดว่า message มันไม่ชัด
เราอยากจะลองเอาตัวอันนี้เป็นแบบ digital fabrication นะครับมันคือการ
เจ๋งอ่ะ
ทรี ดี print ออกมาแล้วเป็นงาน สานนะครับใช่ครับเรามาผสมผสานอะไรเงี้ย
Oh my god Oh my god
ใช่แล้วก็แบบว่าเราเลยรู้สึกว่าในส่วนตัวเทคโนโลยีเนี่ยครับ คนจะมองว่ามันไม่ใช่ craft หรือเปล่า ผมรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันก็คืองาน craft งานหนึ่งเหมือนกัน
ดีเลยยิ่งถ้าคนเขามี perception หรือมีความเข้าใจกับงานคราฟที่ที่จำกัดอ่ะมัน
อืม
นั่นคือ vision ของเราไงต้นทุนของงานคราฟคือเวลาเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ใช้เวลาไหมนี่ก็ใช้เวลาเราในต่างประเทศมันมีคำว่า
อืม ใช่ครับ
virtual craft มันมี digital craft เต็มไปหมดเลย
อ่า
การเล่าเรื่องที่มันมีความทับซ้อนกันนะครับระหว่างรามเกียรติ์กับการไปผูกเรื่องกับความเป็นภาคใต้เนี่ยครับเรามีวิธีการใดบ้างที่เราจะทำให้มันเล่าได้ง่ายและเข้าใจมากยิ่งขึ้น
โอ้โหคำแนะนำง่ายๆสั้นๆคือยิ่งเราเอา element หรือองค์ประกอบอะไรใส่เข้ามาเยอะครับ งานเราจะเป็น high concept มากขึ้นเรื่อยๆคนดูก็จะน้อยลง เราต้องเลือกนะว่าว่างานเราจะเก็บ high concept ไว้ไหมหรือเราจะ simplify concept คือทำให้มันง่ายขึ้นทำให้มันเสพง่ายขึ้น
คุณสลันได้เห็นงานของน้องทีมละห้านาทีเอาเจ้าตัวกลมก่อนนะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวที่ถามเรื่องต้นทุนแน่นอนว่าการที่เอาป่านของนารายณ์ไปทอเป็นผ้าเนี่ยมันก็มีมันมี man hour มันมีระยะเวลาอยู่
อืมอืม
ใช่นุ้ยเห็นว่าน้องเขายังฝันอยู่เยอะมากอะค่ะ
ผมว่าเรื่องใหญ่
คือนึกว่าของพร้อมขายแล้ว ก็เลยไปมองถึง marketing
ยังไม่พร้อมไงประเด็นคือ
ของยังไม่พร้อมเลยหนู หนูจะไปถามเรื่อง
เพราะฉะนั้นของ
marketing ทำไม
ดีไซน์ยังไม่จบทำต้นทุนไม่ได้อยู่แล้ว
เออ ถูก
ไปที่ทีมที่ฝั่ง mentor เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดูเป็นห่วงมากที่สุด
ครับ
ที่กุลนาคราชทำสร้อยทำโคมไฟ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กระเป๋าที่ใส่
นุ้ยว่าทีมเนี้ยสำหรับนุ้ยเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก เรียกได้ว่าเป็นทีมที่รอแร่
ห้านาทีที่เขาใช้เวลากับผมเนี่ยเขาไม่มี confidence เลยเขาเขาไม่มี
อืม
confidence ในแบบไม่มี confidence ในน้ำเสียงในการถามซึ่งไอ้ความไม่ confidence เนี่ยมันโชว์ออกมาในผลงานด้วยแล้วปัญหาใหญ่ของผมคือพอเขาเลือกที่จะทำจิวเวลรี่อะครับผมถามเขากลับไปว่าเขานึกภาพคนที่จะเอาไม้ไผ่มาแขวนคอออกไหม
ไม่มั่นใจ
คำถามเดียวกับ mentor เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
สิ่งที่พี่เป็นกังวลและอยากให้ไปทำการบ้านก็คือเรื่องของพื้นผิวใช้แค่ไผ่อย่างเดียวแล้วทำเป็นสร้อยโดยที่ไม่ผสมวัสดุอื่นพี่ว่ามูลค่ายังไม่มา
ผมว่าน้องอ่ะเขาไม่รู้จัก target จริงๆแล้วสิ่งที่เขาเอาเป็นกำบังเกราะป้องกันเนี่ยเขาพูดกับตัวเองเฉยๆว่างาน craft ฝรั่งชอบ
คือน้องเขาออกแบบก็ดีอย่างนะครับ แต่ว่าน้องไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของทักษะของทางอาจารย์วาสนา
อืม
แต่ทีนี้กลายเป็นเรื่องของอาจารย์วาสนาทำมากกว่าที่เขาเป็น เขาไม่ได้ออกแบบในสิ่งที่เขาอยากจะให้เป็น
อ๋อ
กลายเป็นโน้ตฮาวของป้าวาด
ครับ
แต่อันนี้ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะที่ดีไซเนอร์หลงหลงกลเยอะ
แทน ถูกครับ
คือให้ technical designer มีอิทธิพลกับแบบตัวเอง
ถูกครับ อันนี้
มากกว่า conceptual ของตัวเอง
เป๊ะเลย
โอเค ทีมที่สามนะครับ ชื่อทีมเพิ่งจะคิดออก
feedback ของกลุ่มนี้ครับการที่เขากำลังจะบอกว่าฉันเอาของที่เป็นเหลือใช้คือพลาสติกเนี่ย
อืม
มาบวกกับวัสดุธรรมชาติเนี่ยสิ่งนี้จริงๆมีคนทำเยอะผมเลยรู้สึกว่า key message ของการเอาของที่มี contrast กันมันไม่โชว์ออกมาในในผลงาน
อืมไม่จำเป็นเราก็บอกแล้ว
แล้ว มันไม่ไม่มีที่มาของ shape กับ form เลยว่า shape and form นี้มันมาจาก contrast นี้มันอยู่ตรงไหนผมว่า finishing อะไรเงี้ยอาจจะยาก
มาถึงทีมที่ส่วนตัวที่ผมมองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย mentor ค่อนข้างจะชื่นชอบทีมนี้มากก็คือครับเนที
ครับ
เขาถามว่าการ ทรี ดี Print เนี่ยถือว่าเป็น craft ไหมเป็นคำถามที่ดีเพราะผมว่ามัน push limitation หรือว่า definition คือนิยามของความว่า craft หรืองานหัตถกรรมครับ
อืม
ผมอยากดูว่า end result ของน้องสองคนนี้คือยังไง
อืม
มาถึงทีมที่ห้านะครับทีมที่มีคุณบุโกะร่วมอยู่ด้วยนะครับก็ได้รับการวิจารณ์พอสมควรในสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
คือถ้าว่าว่าเออพิกุลนคราชเนี่ยรอแร่เนี่ยทีมนี้นึกว่าเราใกล้ร่วงโรยแล้วนะ
อืม
คือเห็นใจน้องเพราะว่าน้องมี message ที่อาจจะพูดเยอะมาก
อืม
เยอะไป
รามเกียรติ์เอ่ยไม่พอมีดินน้ำลมไฟไม่
อืม
หนูเชื่อนุ้ยดิเขาดูโฟเซน
พอ ไม่พอคุณนุ้ยมีมีภาคใต้มีหัตถกรรมภาคใต้เข้ามาเกี่ยว
แต่ว่าผมว่าทีมนี้ไม่ควรจะใส่เรื่องราวอะไรเยอะมาก
ใช่
แล้วก็มุ่งไปที่ความเป็นโน้ตฮาวของความเป็นกระจูดแล้วก็
ถูกต้องผมเห็น
อ๋อจบ
ดีไซน์
ด้วย
เลย
ครับ
อืม
จริงความสวยงามของโปรเจกต์นี้มันคือเอาดีไซเนอร์มาเจอกับ
อืม
craftsmanship
ครับ
คือมันสองสองคนนี้ควรจะทำงานด้วยกันไม่ควรจะคนใดแรงกว่าคนหนึ่งหรือคนใดควรจะแรงกว่าบางทีมก็ให้
ถูกครับ ครับ
craft แรงกว่าดีไซน์บางคนก็ให้ดีไซน์แรงมันต้องหา
อืม
equilibrium ตรงนี้ให้เจอแล้วงานเขาจะเจ๋งมาก
โดยจริงๆแล้วเนี่ย เด็กเขายังมองในเรื่องของงานหัตถกรรมเนี่ยยังไม่ลุ่มลึก
อยากได้เป็นสีโทนฟ้าน้ำเงินแต่อยากได้สีธรรมชาติทั้งหมดวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะครับ
ยังยังทำไม่ได้นะครับ
จบ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้จะเป็นเวลาที่สำคัญครับ mentor ทั้งสามท่านของเราได้พูดคุยกับคุณศรันย์ไปแล้วว่าได้บอกได้คุยอะไรกับเด็กๆไปบ้างนี่จะเป็นเวลาของทั้งสามท่านที่จะได้เข้าไปพูดคุยช่วยเหลือและก็พาเด็กๆที่จะออกทะเลให้ไม่ออกทะเลเพราะว่าตอนหน้าเขาจะต้องส่งแบบที่เป็น
ค่ะ
mock up แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับท่านมีเวลาห้านาทีครับ
อืม
เรียนเชิญครับ
ทีมแรกทีมเจ้าตัวกลมกับผลงานปานสอนนารายณ์มาดูกันว่าเหล่าผู้เจนทัพจะมีความเห็นยังไงกันบ้าง
ที่แบบคุยกับพี่นัทนะคะคือพี่นัทบอกว่าเออป่านสอนนารายณ์ยังไม่เคยมีใครเอามาทอค่ะพวกหนูก็เลยเอาป่านสอนนารายณ์ค่ะไปทอให้เป็นลายแล้วก็กับพลาสติกรีไซเคิลเป็นขวดอะค่ะแล้วมาตัดเป็นเส้น
ลองดูลองดูไม่แน่ใจ
ครูช่างขาทางป่านป่านสอนอะไรนี่เอามาทอได้ใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วว่าที่ที่ทำอยู่เราไม่เคยทอนะคะพี่นุ้ย ทีนี้ เราเป็นเป็นกระสาแบบสารคือเราเอาเส้นป่านมาสาร
ครับ
สารขัดขัดกัน
ครับ
ถ้าจะให้เอามาทอเป็นผ้าจริงๆก็เป็นนวัตกรรมดีนะที่ว่าน้องเขาไอเดียดีนะที่ว่า
ทำได้ไหมครับ
ไปเพราะว่าป่านมันแข็งถ้ามาทำแล้วมันจะ
นุ่มขึ้น
อ่าลองดู
ลองดูนะ
ผ้าน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าพลาสติก
ใช่
ครับ
ถือว่าทีมเจ้าตัวกลมงานนี้ทำผลงานออกมาได้ดีประทับใจผู้เจนทัพไปเป็นอย่างมากเลยครับ มาดูกันว่าทีมต่อไปพิกุลนาคราชที่ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงจะสามารถทำผลงานออกมาสู้ทีมแรกได้หรือไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูวัฒนาครับสวัสดีครับ
โจทย์ใหญ่ของเราเลยคือการเอางานของครูวาสนาเนี่ยซึ่งสวยมากมาทำให้มีมูลค่าเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกคำว่าจิวเวลรี่นะเวลานี้ทำด้วยไผ่เนี่ยไม่รู้มันมันพอที่จะขายจิวเวลรี่หรือเปล่า อันนี้พี่ฝากให้คิดนะ
จริงๆแล้วมันมีกลุ่มกลุ่มมันแคบจริงแต่ว่าคนยอมจ่ายแต่มักจะเป็นกลุ่มต่างประเทศ ทุกชิ้นมันมีที่มาที่ไปของเขาหมดเลยเขาอยากใช้ลายไทยเพราะว่าเขาเห็นว่าคนไทยอ่ะชอบดูถูกตัวเอง
ฮะ
ดูถูกตัวเองไม่เห็นค่าแต่นิยมเมืองนอก
ชอบไอเดียนี้มากแต่ว่ามันอาจจะต้องมีการผสมผสาน
เข้าใจ
ไผ่อย่างเดียวอาจจะไม่ได้ต้องมี material อื่นเข้าไปไหม
โดยจริงๆแล้วเนี่ย เด็กเขายังมองในเรื่องของงานหัตถกรรมเนี่ยยังไม่ลุ่มลึก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเอาวัสดุอื่นเข้ามา mix กันเนี่ยมันจะต้องเป็นในในเรื่องของสิ่งที่แบบสามารถที่จะไปใช้ได้พอเราเอาจากเครื่องประดับงานจักสานมาใช้กับตัวเองมันจะมันจะกวนอยู่แล้ว
ครับ
เนี่ยแต่เรายังให้น้องเขาคิดว่าที่จะตีโจทย์ตรงนี้มาถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้สูงมาก
ขอบคุณนะคะอาจารย์ค่ะ
ทีมที่สามของเราคือ Craft Native ทีมรุ่งพุ่งแรงที่ดูเหมือนว่าแบบร่างผลงานจะพัฒนาออกมาได้ลงตัวมากที่สุดเหล่าผู้เจนทัพจะมีคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่าโอเคทีมนี้
เก้าอี้ของเราเนี่ยเราจะปรับแบบดีไซน์ใหม่จากเดิมที่ตอนแรกมันเป็น stool เล็กนะครับเป็น stool ที่สูงขึ้นได้ก็คือเป็นการนั่งนั่งแบบใหญ่ขึ้นโดยคอนเซปต์ของเราก็คือแปดชนเผ่าจะตีเป็นลวดลายครับ ลวดลายที่มันซ้อนกันแล้วเรามีความว่ามันไม่ต้องใช้เบาะที่มาจากสารเคมีหรือพลาสติก
จากใจเลยนะ ชอบของเดิมชอบของเดิม ความ primitive หายไป รู้สึกของเก่า
เก่าที่สามารถ
มีเสน่ห์กว่า
ติดฝาผนังได้แล้วก็สามารถที่เปลี่ยนแปลงได้
ชอบอันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูป
กลับไปเหมือนเดิม
กลับไปเหมือนเดิม
ไม่รู้แต่ว่าถ้าจะเหมือนเดิมจะเติมอะไรเข้าไปให้มัน
นั้นได้
สนุกขึ้น key คือการผสมสีเนาะ palette ต้องเปี้ยงเลยนะ
ที่โดดเด่นแล้วก็จะเป็นลวดลายที่เป็นความสนุกมองดูแล้วจะมีความสุข จังหวัดนครพนมนี่จะมีแปดชนชนเผ่าแล้วก็สองเชื้อชาติถ้าเราจะเอาสีแต่ละเผ่าละเผ่านั้นมาสลับกันก็ได้ค่ะ
แต่ในเชิงของดีไซเนอร์น้องๆอาจจะต้องมา แบ่ง palette สีวรรคตอนสีอันนี้เป็น palette กลุ่มสีร้อน palette กลุ่มสีเย็นมันอาจจะยากเหมือนกัน
ทีมต่อไปคือ The Emperor ที่ตอนนี้รั้งท้ายอยู่ในอันดับทีมร่วง ทีมนี้จึงหาทางพลิกเกม โดยการไปศึกษาความรู้เพิ่มเติม ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ว่ามา
เราได้แก้ปัญหาจากครั้งที่แล้วที่พี่นุ้ยพี่หมูแล้วก็ครูได้อธิบายมาเราก็เลยไปถามผู้ช่างข่าวในหมู่บ้านของเขาอะค่ะกระจูดที่เขาสานได้เนี่ยตอนแรกที่มันเป็นแบบนี้แต่ว่าเขาจะสานอีกแบบหนึ่งคือสานแบบปิดแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วข้างล่างอะค่ะจะบุด้วยหนังแบบนี้
ผมว่าการพัฒนาตัวนี้จากการทำหัวพญานาคอันนั้น ตรงนี้
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะแต่พี่ก็ยังคิดว่ามันต้องลดทอนอีก เรื่องมันเยอะไป เรื่องเทคนิคดีไซน์มันคือแกงโฮะ ฉะนั้นเนี่ยเน้นกลับไปที่เทคนิค
เอาอย่างเดียวเลยใช่
อย่างเดียว
ครูขาตอนนี้มีมีทิศทางแล้วค่ะ
ตอนนี้มันยังดูไม่ไม่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ยังดูไม่ ไม่พิเศษเนาะ
สารให้เขาแบบว่าไล่สีให้ละเอียดกว่านี้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผมสามารถทำสีละเอียดกว่านี้แล้วก็เส้นเล็กกว่านี้ได้ครับ
อ่าสวยเลยอยากได้เป็นสีโทนฟ้าน้ำเงินแต่อยากได้สีธรรมชาติทั้งหมดวัสดุธรรมชาติทั้งหมดอะครับ
ยังยังทำไม่ได้นะครับถ้าเป็นตัวออกน้ำตาลสีขุ่นหน่อยเราจะทำได้
ถ้าน้ำตาลจะทำได้ จบ ไม่เป็นไรก็ไม่ต้อง
ศาสตร์ไปก็อ่ะ
ก็จบไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
มาถึงทีมสุดท้ายของวันนี้เพิ่งจะคิดออกที่อยู่ในอันดับรอดเกือบร่วงมาลุ้นกันว่าโค้งสุดท้ายของแบบร่างผลงานนี้จะออกมาประทับใจเหล่าผู้เจนทัพหรือไม่
ตอนนี้ค่ะเหลือชิ้นเดียวคือประสานนะคะที่เป็นกระเป๋านะคะที่ยังคงไว้ในซึ่งรูปแบบเดิม เปลี่ยนเนื่องจากว่าพอน้องๆอะค่ะได้มาเจอครูช่างปุ๊บอะค่ะมันจะมีเรื่องของการเป็นไปไม่ได้หรือว่าอะไรที่เป็นไปได้ในการผลิตจริง
คือคือถ้าโดยไอเดียที่เอาวัสดุมา วัสดุอย่างอื่นมาผสมผสานเนี่ย มันจริงๆมันก็มีมานานแล้วแต่ว่าการ upcycle ของของของ material ตัวนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจ
ผมก็ไม่ขัดนะฮะที่จะเอาพลาสติกเข้าไปเกี่ยวข้องกับเส้นใยธรรมชาติแต่ความพิเศษของที่ไม้ไผ่ที่พี่คมกริมีหรือว่าที่พนัสเขามีเนี่ยคือความเป็น เนี่ยฮะข้อมันยาว ที่ข้อมันยาวเนี่ยพลาสติกมันยาวไม่เท่า ตอนนี้ลักษณะของตัวนี้มันทำให้เส้นของกระเป๋าหรือว่าเรื่องของตะกร้าของพนัสเนี่ยเขาไม่มีเส้นสะดุ้งอ่าทีนี้การวิธีการของของเส้นพวกนี้มันเป็นความพิเศษที่พนัสนิคมเนี่ยมีมากกว่าจังหวัดอื่น
ในนาทีนี้เราได้เห็นการปรับปรุงรูปแบบผลงานของแต่ละทัพ บางทัพก็ดูเหมือนว่าจะไปได้ไกล บางทัพก็ดูเหมือนว่าอาจจะต้องรื้อทำใหม่ทั้งหมด ในเวลาที่จำกัดแบบนี้การตัดสินใจของแต่ละทัพและผลงานที่เขาคิดว่าจะได้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในสัปดาห์หน้าเขาต้องนำเอารูปแบบนั้นไปขึ้นเป็น mock up เขาจะทำได้ทันหรือไม่ ติดตามชมได้ใน SACICT WAR CRAFT สงครามทำมือทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สวัสดีครับ
วิธีตั้งต้นไอเดียจากวิธีการคิด cost ให้มัน simple ที่สุดและผลิตง่ายที่สุดอ่ะมันก็เป็นการตั้งต้นวิธีคิดที่สวนทางกับโจทย์ในการทำงาน
ผมว่าไปต่อไม่ได้
สำหรับพี่มันไม่ได้มีความน่าสนใจ
ที่แบบว่าลองจัดวางดู
สวยมาก
ว้าวน่าเป็นห่วง
ไม่เข้มแข็ง
อมรินทร์ทีวี